เอาละครับกลับเข้ามานะครับสู่ช่วงที่ 4 ของรายการมหัศจรรย์บำบัดนัดกับหมอคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับหมายเลขโทรศัพท์ 024033456 นะครับสำหรับ
ค่ะ
5 สายแรกในวันนี้นะครับจะได้รับหนังสือนะครับ
ค่ะ
อะไรนะหนังสืออะไรนะ
เนื้อร้ายภัยหญิง
เนื้อร้ายภัยหญิงนะครับจากหมอชาวบ้านอ่ะอาจารย์มาคุย
ค่ะห้าเล่มด้วยกันใช่แล้ว
ค่ะ
กันต่อครับ
ค่ะก็เรื่องของการดูแลนะคะคนที่เป็นมะเร็งหรือคนที่ไม่อยากเป็นมะเร็งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ
ยกมือเลย <laughs> ไม่อยากเป็นมะเร็ง
แล้วอาจารย์จะเอาคนที่เป็นหรือไม่เป็นก่อน
<laughs> ทั้งสองอย่างค่ะคุยควบกันไปได้เลย
คู่กันได้โอเค
ใช่นะคะก็คืออีกอันหนึ่งที่เราต้องดูแลมากๆนะคะก็คือเรื่องของ
ค่ะ
เบต้าแคโรทีนนะคะ
ค่ะ
หลายคนบอกว่า
มันคืออะไรคะอาจารย์คะ
คือสารที่มีตัวต้านอนุมูลอิสระเยอะนะคะซึ่งในประเทศไทยเนี่ยนะคะที่อาจารย์เคยบอกว่าเราต้องกินยอดแครลวกทุกวันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือ ยอดแครเนี่ยจะมีเบต้าแคโรทีนสูงสุดนะคะมีสูงกว่าแครอทนะคะแครอทเนี่ยจริงๆแล้วถ้าในแง่ของนักธรรมชาติบำบัดเนี่ยเรามองว่า ถ้ากินแบบ เป็นสลัดเป็นอะไรเงี้ยนะคะก็คือว่าเขาจะย่อยยากมากสำหรับคนไทยนะคะ
ดิบๆเหรอคะ อันนั้นคือดิบๆหรือเปล่าคะอาจารย์
แครอทเนี่ยจะเหมาะสำหรับฝรั่งค่ะใช่นะคะเพราะว่าเขารูปร่างสูงใหญ่แล้วก็เขาก็จะมีกระเพาะที่แข็งแรงกว่าเรา
อ๋อ
โอเค
ทำไมมันถึงย่อยยากคะอาจารย์ในเมื่อมันเป็นผัก
นะคะเราก็กินยอด แคร ใช่ค่ะก็คือผักบางอย่างก็จะย่อยยากนะคะถ้ายอดแครอย่างเงี้ยนะคะจะมีเบต้าแคโรทีนสูงกว่าแครอทแล้วก็
อืม
เราต้องกินแบบคืออย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งสัก2 ครั้งอะค่ะลวกจิ้มน้ำพริกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ต้องมีติดบ้านต้นแครควรจะปลูกไว้ในบ้านนะคะ
ยอดแคร์ อันเท่านี้
เอาแล้วถ้าเป็นแกงส้มได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ไหมฮะ
อันนั้นดอกแคร
แกงส้มดอกแคร์
ดอกแครเบต้าแคโรทีนน้อยค่ะไม่เยอะ
อ๋อ อ๋อ
นะแต่ว่ายอดแครเนี่ยเบต้าแคโรทีนเยอะ
อ๋อยอดแคร์โอ้มันต่างกันเนาะ
นะคะผักกระเฉดก็เยอะนะคะยอดแครเนี่ย
เออ
8,000 กว่าเลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ผักกระเฉดเนี่ยก็จะ
ผักกระเฉด
3,000 กว่า นะคะก็คือผักพื้นบ้านเราเนี่ยนะคะจะมี เบต้าแคโรทีนสูง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ผักที่มีที่เป็นอาหารสำหรับ ดูแลเรื่องม้ามเรื่องภูมิคุ้มกันคืออาหารที่มีสีเหลืองนะวันนี้ผักเราเยอะมากเลย
สีเหลือง
อ๋อนี่เอามาโชว์คุณผู้ชมครับที่ตั้งอยู่ข้างหน้า
ที่มีสีเหลืองใช่ค่ะ นะคะ
ฟักทอง
นี้ฮะ
เช่นพริกเหลืองนะคะ
แล้วฟักทอง
นี่
พริก
ได้
คุณผู้ชม
เหลืองเนี่ยโอ้โหง่ายเลยค่ะใช่ค่ะฟักทองนะคะ
ไหมคะ ฟักทองเหลืองชอบทาน
ฟักทองหรือว่าพวกข้าวโพดนะคะแล้วก็มะนาวที่มีสีเหลือง
ค่ะ
ครับ
มะนาวที่มีสี
นะคะมะนาวเหลืองมะนาวแบบฝรั่งเขานะคะอย่างเงี้ย
มะนาวเหลือง
ค่ะ
นะคะก็จะเป็นคือเลมอนนะคะก็จะเป็นสีเหลืองอันนั้นก็จะมีพวกเบต้าแคโรทีนหรือว่ามีสารที่บำรุงเกี่ยวกับม้ามเนี่ยนะคะได้ดีนะคะแล้วก็จะเสริมภูมิคุ้มกัน
ค่ะ ค่ะ
กระเทียมอะ
ได้ดี
โอ
ฮะอาจารย์
้
กระเทียมจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหัวใจซะส่วนใหญ่ค่ะ
อ๋อโอเค
ผักสีเหลืองแล้วก็ผักพื้นบ้านของไทยดังนั้นนะคะตอนนี้ใครที่ได้ยินแล้วแล้วรู้ตัวว่าไม่ชอบรับประทานผักเลยนะคะก็ต้องหันมารับประทานผักกันแล้วนะคะเพื่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะอาจารย์เมื่อเป็นแล้วเราก็จะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับอย่างนี้นะ
เสียใจอ่ะ
จะยากมาก
อาจารย์สมมติว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วก็สงสัยว่าพฤติกรรมในการกินของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาถามได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับผู้ชมครับ
นะคะ อ่า
ค่ะ
24033456 นะครับ
ค่ะมีสาย
ด่วนๆ
ค่ะ
ของคุณสุธาทัศน์นะคะ
เลยครับ
ค่ะ
เข้ามาแล้วใช่ไหมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุธาทัศน์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ทราบมีปัญหาอะไรคะ
คือตอนนี้ค่ะอายุประมาณ 47นะคะ
อายุ 47
ค่ะ
ชอบทานเนยกับนมสดเป็นชีวิตจิตใจเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เนยกับ
ชอบทาน
คือบางครั้งเนยเนี่ยนะคะ
นมสด
เนยออคิดหรือว่าเนยอาราลี่เนี่ยเนย ก้อนหนึ่งเนี่ยทานหมดเลยวันหนึ่ง
ทานนี่คือทานเล่นหรือว่าปรุงอาหารฮะ
ทานเล่นนะคะ
โอ
โอ้โห
โอ้แสดงว่าช้อบจริง นะจริงๆเนี่ยเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์เนี่ย
แล้วก็นมสดที่ 100% ที่มีมันเนยด้วยอะค่ะ
เออใช่มีมันอ้ยู่แล้วค่ะ
โอ
ก็ทานมากค่ะ
แล้วตอนนี้มีไขมันในเลือดหรือยังคะคุณสุธาทัศน์
ค่ะ
ก็ตั้งแต่นั้นไม่เคยไปตรวจเลยค่ะ
โอ
ไม่กล้าตรว้จ
ไม่กล้าไปตรวจใช่ไหมฮะ
ต้องไปตรวจนะคะน่าจะมีถ้ากินเยอะขนาดนี้น่าจะมีไขมันในเลือดละ
อาจารย์มีทางออก
ค่ะแล้วตอนนี้
นะคะ
ไหมคะ
เริ่มที่จะหยุดบ้าง
แล้วจริงๆในส่วนของมะเร็งเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกว่าไม่ใช่แค่เนื้อสัตว์นะคะที่เราควรจะลดละเลิกเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
รวมทั้งนมเนยด้วยนะคะเพราะทั้งสองตัวเนี่ย้
โอ ย
มีสารคืออย่างปกติเนี่ยนะคะเขารีดนมเนี่ยวันละ3ลิตรปัจจุบันเนี่ยรีด30ลิตรคุณคิดว่าคุณกินอะไรอยู่ล่ะนะคะก็คือกินสารเร่งแบบเต็มตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกินสารเร่งกินสารเคมีค่อนข้างเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ค่ะ
จะทำให้หนึ่งคือทำให้มีอาจจะมีไขมันในเลือดนะคะแล้วก็ทำให้ไม่ทราบมีภูมิแพ้หรือยังนะ
อืม
คือเป็นการเริ่มของเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งเนี่ยนะคะก็คือเราก็คือทุกอย่างเนี่ยนะคะมันอยู่ที่จิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราบอกว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเรากินแล้วมันจะทำให้เราอายุสั้นนะคะไม่ค่อยดีกับสุขภาพเราก็ตั้งจิตไว้ว่าอย่ากินไอ้ตัวนี้หรือว่าค่อยๆลดละเลิกค่ะมันค่อยๆปรับได้ค่ะนะคะปรับความเคยชินได้
ค่ะ
ครับแล้วทานมานานกี่ปีแล้วครับเนี่ย
นะคะ
ก็นานแล้วค่ะแต่เผอิญว่าช่วงหลังเนี่ยลองวัดความดันด้วยตัวเองดูรู้สึกว่าความดันจะสูง ก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
เผอิญว่าตอนที่มีข่าวออกทีวีเกี่ยวกับว่าอะไรนะหญ้าหยาดน้ำค้างอะไรอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
หญ้าผีบอกหรือว่าอะไรนะคะ
ครับ ครับ
ก็เลยลองให้ญาติเอามาลองมาต้มดูรู้สึกว่า
ลองทานดู
พอทานเข้าไปแล้วก่อนที่จะทานนะคะ มันมีอาการที่ว่าแน่นในสมองแบบเหมือนอย่างกับว่า มัน ไขมันอุดตันอะไรเงี้ยค่ะพอทานเข้าไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
รู้สึกมันโล่งอะค่ะ
อ๋อก็ดีค่ะคือการที่เรามีความดันเลือดเนี่ยหมายความว่าไขมันเนี่ยมันเริ่มเข้าไปเกาะในหลอดเลือดของเรานะคะมันก็จะถึงทำให้ความดันเลือดของเราเนี่ยแรงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่าไอ้ไขมันที่กินเข้าไปเนี่ยนะคะมันมีผลมากเลยแต่ว่ามันจะมีผลอื่นๆด้วยนะคะก็คือว่าถ้ามัน
ค่ะ
เป็นมูกไปเกาะตรงจุดไหนนานๆแล้วมันเกิดเน่าเสียนะก็จะทำให้เนื้อบริเวณนั้นเน่าแล้วก็จะทำให้เรามีปัญหาเรื่องมะเร็งได้
อืม
ก็ต้อง ค่อยๆลดละเลิกอย่างที่บอกนะคะ
แล้วตอนนี้เลิกทานไอ้หญ้าหยาดน้ำค้างหรือยังฮะ
ค่ะ
อ๋อ ยังค่ะเพราะว่าเพิ่งเริ่มทานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่าอาการจากที่ว่า
อืม
มันความดันขึ้นมากแล้วก็ปวดหรือว่ามึนในสมองมันหายไปหมดเลย
ก็ดีค่ะ
ค่ะ
ไม่แต่ไม่อาจารย์คือผมบอกว่าจริงๆเนี่ยผมเคยอ่านข่าวนี้ในรายการนี้นะฮะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้
ย่าหยาดน้ำค้างนะคะ
ช่วยอะไร
อ๋อค่ะ
จริงๆก็คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ลอง เลี่ยงดูนะฮะอันนี้คือเป็นห่วงจริงๆนะฮะ
ค่ะค่ะ ลองลดการทานเรื่องไขมันดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
โอเค
ลองปฏิบัติดูนะคะคุณสุธาทัศน์นะคะ
ค่ะโอเคค่ะคุณสุธาทัศน์นะ
ค่
เป็นกำลังใจให้
คะต่อ
ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะคุณ
คุณ
คุณจารี
จารี
จาลีนะคะสวัสดี
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จารี
คุณจารีคะ
ค่ะสวัสดีค่ะจารีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณจารีเป็นไงบ้างคะ
ก็อยากปรึกษาถามคุณหมอว่าการดีท็อกที่ว่าใช้ไอ้ดีเกลือมันจะอันตรายตรงไหนบ้างอะคะ
ใช้อะไรนะคะ
อะไรนะคะ
ดีเกลือ
ดีเกลือค่ะ
อ๋ออาจารย์ไม่แนะนำดีเกลือนะคะค่อนข้างยุ่งยากค่ะก็คือถ้าดีท็อกเนี่ยนะคะจะแนะนำหนึ่งก็คือพวก
ค่ะ จ้ะ
น้ำย่านางนะคะซึ่งเป็น พืชลิตรเย็นนะคะเราก็สามารถที่จะเอามาละลายน้ำนะคะลิตรหนึ่งในผู้หญิงแล้วก็ลิตรครึ่งในผู้ชายนะคะสามารถจะสวนล้างทวารเนี่ยนะคะได้แล้วก็ใช้กาแฟเนี่ยนะคะคือกาแฟเนี่ยจะเป็นผลดีในแง่ที่ว่าถ้าเราสวนเนี่ยนะคะมันจะกาแฟเนี่ยมันจะไปที่เม็ดเลือดเส้นเลือดดำนะแล้วเส้นเลือดดำเนี่ยจะไปที่ตับนะแล้วก็ตับมันก็จะไปกระตุ้นทำให้ตับเนี่ย
ค่ะ
active นะฮะก็คือเอาสารพิษออกจากตับได้นะคนที่
อ๋อ
มีซีสหรือเป็นมะเร็งเนี่ยอาจารย์จะแนะนำให้ทำดีท็อกเลยหรือคนที่ทำดีท็อกทุกวันนะคะถ้าคนเป็นมะเร็งนะถ้าคนที่ยังไม่เป็นมะเร็งเนี่ยเราควรฝึกทำดีท็อกสักอาทิตย์ละครั้ง2ครั้ง
ค่ะ
หรือว่า3ครั้งนะคะยังทำได้อยู่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ขับถ่ายไม่ค่อยดีหรือรู้สึกว่าถ่ายไม่สุดนะคะก็ควรจะทำดีท็อกค่ะค่ะ
อืมค่ะ
จะ ไม่ใช่ว่าจะทำดีท็อกอย่างที่อาจารย์พูดนะเอาล้างกับข้าวอาหารไปเลยอ่ะดีเกลือ
อ๋อใช้ดีเกลือ
จ้ะคนสำหรับคนที่ว่าไม่ถ่าย ไม่ถ่ายเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ
อ๋อค่ะ ไม่ถ่ายเป็นอาทิตย์ ก็ ดีเกลือนี่อาจารย์ยังไม่มีความรู้เรื่องดีเกลือนะคะในการให้ทานแล้วถ่ายนะคะจริงๆมันจะ
ค่ะ
จ้ะ
มีพวกยาลุยาอะไรเงี้ยนะคะยาไทยนะที่ทานแล้วถ่ายแต่สำหรับคนที่เหมือนกับไม่ค่อยขับถ่ายแล้วก็ควรจะทำดีท็อกแบบสวนทวารถ้าคนไม่ถ่ายเป็นอาทิตย์นะคะควรจะทำเลยค่ะนะศึกษาไม่ยากเลยหนังสือเล่มละ20
ค่ะ
บาทเองนะคะเรื่องเกี่ยวกับดีท็อกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไปหาอ่านง่ายต้องทำค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเป็นมะเร็ง
จ้ะจ้ะเพราะว่า เรียกอีกเรื่องหนึ่งอีกโรคหนึ่งว่าเป็นคนไข้ที่ว่านอน
อืม
นอนกระทับอยู่อ่ะแล้วก็ ไม่ถ่ายเลยอ่ะ
ไม่ถ่ายเลย
ใช่แล้วต้องใช้ดีเกลือตลอดเลยมันจะได้หรือเปล่าไม่รู้
ก็ คือยังไงก็ต้องทำให้เขาถ่ายไว้ก่อนนะคะยังเป็นข้อดีไม่อย่างนั้นนี่คือถ้าไม่ถ่ายนี่คือแทนที่จะนี่นอนนี่หมายถึงว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเหรอคะ
ใช่ ฉันก็บอกไม่ถูกว่าอามาพึกษ์อามาพาตนะเพราะว่าเท้าก็ยกได้ทั้งสองข้างมือก็ยกได้ทั้งสองข้าง
ค่ะ
แต่ไม่ลุกขึ้นเดิน
ลุกขึ้นเดินไม่ได้แกบอกว่าลุกก้นไม่ขึ้นไง
อืม
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าเป็นอัมพฤกษ์ค่ะ
แต่ว่าผู้เป็นผู้สูงอายุอะลูก91แล้วอ่ะ
น่า
อ๋อค่ะค่ะ
โอ้โหอายุ
แต่ร่างกาย
ค่ะ
ยืนจริง
สมบูรณ์ดีนะ
น่าจะหมดแรง
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ร่างกายสมบูรณ์ดีแต่ว่าการขับถ่ายนี่มันไม่ค่อยขับถ่ายอ่ะ
อืม ก็อย่างนั้นก็ยังโอเคอยู่นะคะก็ให้ใช้ไปก่อนก็ได้ค่ะไม่เป็นไรละเพราะอายุเยอะแล้วก็ขอให้ทำขับถ่ายก่อนดีกว่า
ฉันคิดว่ามันมีจะอันตรายตรงไหนบ้างเนี่ยที่หลายๆครั้งที่ให้เขาอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คงไม่เป็นอันตรายหรอกนะ
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นอันตรายค่ะไม่เป็นอันตราย
ค่ะโอเคแค่
ค่ะ
นะคะ
นี้แหละค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ สวัสดี
ครับเป็นกำลัง
ะ
ค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ใจให้นะครับ
สวัสดี
ค่ะ
อืมนะเรื่องขับถ่ายเป็นสิ่งสำคัญอีกเรื่อง
แหม
สำคัญมากค่ะสำคัญมากนะคะก็คือถ้าคนท้องผูกเนี่ยนะคะถ้าเป็นคนธรรมดาและอายุยังไม่เยอะท้องผูกเป็นอาทิตย์เนี่ยนะคะอาจารย์แนะนำให้ไปหายาลุนะคะ
หนึ่ง ค่ะ
คือยาไทยเราเนี่ยเขาเรียกยาลุก็คือกินหรือหาเพื่อกินเพื่อให้ขับถ่ายเลย
อย่ารู้
อืม
นะคะแล้วก็ควรจะทำดีท็อกแบบสวนทวารด้วย
ค่ะ ค่ะเห็นอาจารย์บอกทำไม่ยาก
นะคะ แล้วนอกจากนั้นแล้วฮะคือคนที่มีหนึ่งอย่างที่อาจารย์แนะนำนะคะสำหรับคนที่เริ่มเป็นซีสต์เป็นมะเร็งเนี่ยนะคะก็คือการทำสมาธินะคะอันนี้จำเป็นมากๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราเครียดเรา
ค่ะ
น้อยใจว่าทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องฉันต้องเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยนะคะยิ่งทำให้โรคเนี่ยเป็นมากขึ้น
ค่ะ อืมสมาธิ
นะคะก็คือฮอร์โมนที่ไม่ดีทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะหลั่งออกมาแต่ถ้าเราทำ
อืม
ค่ะ
สมาธิเนี่ยนะคะจะทำให้ฮอร์โมนที่ดีเนี่ยหลั่ง
ปฏิบัติธรรม
ทำให้ฮอร์โมนที่ดีหลั่งเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูแบบ
ค่ะ
รวดเร็วนะคะคนที่เป็น
ค่ะ
มะเร็งเนี่ยนะคะอาจารย์จะแนะนำให้ทำสมาธิ2รอบนะคะ
ค่ะ
นี่ไงพี่อุลาเชื่ออาจารย์ไปปฏิบัติธรรมมาไปบวชพราหมณ์
ค่ะ โอ้ยเป็นสิ่งที่ดีนะ
ทีมงานถามพี่ไปบวชวัดไหนออกมายิ่งล่ำ <laughs> ล่ำกล้ามโตมาก
<laughs> อุ้ยแต่ว่าปฏิบัติธรรมนี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็
เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะเป็นสิ่งที่ดีมาก
อาจารย์บอกว่าอาจารย์เคยมีเคสนะคะผู้ที่เป็นมะเร็งมาหาแล้วก็ได้ทำการรักษาแล้วหายด้วยเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะเดี๋ยวไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ